นี้ปากช่องคือเขาส่งไปที่ นะที่FAO นะ Laboratory เป็นตัวเนี้ยเป็น reference สำหรับโรค ปากและเท้าเปื่อย นะครับ ก็จะดูว่าประเทศ ที่ลาวที่ส่งตัวอย่างไป นะฮะ ก็ขอศึกษาเรื่อง ยีที่ VP1 ว่า เป็นอะไรปรากฏว่าเป็นอะไรนะคือ ภาพที่เราเห็นเนี่ยเวลา เปรียบเทียบกับเชื้อที่เขาส่งมา กับเชื้อที่เราเป็นทำสื่อวัคซีน ปรากฏว่าตอนนี้คือว่า ถ้าเป็นว่าที่ประเทศลาวเนี่ยมีการระบาดอยู่นะครับเราใช้วัคซีนของประเทศไทย เนี่ยก็คือสามารถโปรเทคได้ประมาณ 80% นะครับ แล้วจากนี้ก็คือดูศึกษาเรื่องความรุนแรงของเชื้อนะครับเราก็ดูสังเกตที่ H ที่นะครับในการนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับในการพูดถึงเรื่องการหาข้อความสัมพันธ์ทางซีรัมวิทยาของไข้หวัดหมายความว่า เรา สงสัยนะว่า ไอเชื้อที่ระบาดอยู่กับวัคซีนเราใช้ มันป้องกันได้โรคไหม นะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่ต้องรู้นะครับก็คือเรียกว่า R value คือค่า R ครับ ค่า R เนี่ยคือ มีประโยชน์อย่างไรก็คือว่า เป็นค่าที่บ่งบอกว่า วัคซีนเนี่ยสามารถยังใช้ ต่อโรคที่ระบาดอยู่ นะครับ ว่ามันแมทชิ่งกันได้ไหม นะครับ โดยที่มีเกณฑ์ว่าค่า R นะครับค่า R ก็0ถึง 0.19 เนี่ยหมายว่า ค่อนข้างจะป้องกันโรคไม่ค่อยได้ นะครับถ้าค่า R ประมาณ 0.2 ถึง 0.39 นะครับก็คือที่ว่ามันอาจจะป้องกันได้แต่ป้องกันไม่ได้ไม่มาก นะครับถ้าค่า R คือ 0.4 ถึง 1 เนี่ยถือว่า ดีมากนะครับ คือถือว่าวัคซีนก็สามารถใช้ป้องกันโรคเชื้อที่ระบาดอยู่ได้ ดังนั้นเนี่ยไว้ทาง กรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็ต้องมีการ เฝ้าติดตามหรือว่าเชื้อที่ระบาดในพื้นที่กับวัคซีนที่เราใช้อยู่เนี่ยมีการแมทชิ่งกันไหม แล้วก็ดูจากค่า R โอเคครับข้อที่2คืออันที่จะเป็นง่ายๆนะครับนะเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วคือสัตวแพทย์และเกษตรกรจะรับมืออย่างไร นะ คือนิดนึงจะพูดให้ฟังว่า ไอ้เรื่องนโยบายการควบคุมโรคปากและเท้าเปื่อยเนี่ย มันมีอยู่4ระดับด้วยกัน ระดับแรกคือเป็นระดับเรื่องระดับ ของพวก OA FAO ก็คือเป็นแบบ นโยบายภาพใหญ่ทั้งประเทศทั้งโลกนะฮะ นะครับก็คือว่าปกติเนี่ย เป็น PCP เนี่ยเขาเรียก PCP เนี่ยว่าขั้นตอน stage ที่0ถึง stage ที่5เนี่ยในเราอะ ในแต่ละประเทศเนี่ยสถานการณ์ของโรค FMD อยู่ใน stage ไหน นะครับ ก็ stage 5เนี่ยสังเกตว่าเราจาก5คือเป็นฟรีเป็นคือปลอดจากโรคจาก ไม่ใช้วัคซีน stage ที่4เนี่ยก็คือปลอดจากโรคแต่ยังใช้วัคซีนในการควบคุมโรค stage 3 2 1 0เนี่ยลงมาเนี่ยหมายว่า คือ ก็เป็นแต่ว่าต้อง มีการระบาดของเชื้อแล้วมีการจัดการเชื้อควบคุมเชื้อ นะฮะเพื่อให้สู่ stage ที่4ที่5อันแรกก็รู้จัก แบบระบบภาพใหญ่ นะเมื่อกี้กลับมาที่ ขอข้ามตรงนี้เลยก็คือกลับมาที่คือ เป็นของอินโดไชน่านะคือเป็น Southeast Asia and China นะ Roadmap นะคือปี 2016 ถึง 2020 นะครับ ก็คือมันจริงนะคือ ก็มีการประชุมระหว่างอาเซียน นะครับปี 2019 เนี่ยมีประชุมที่กรุงเทพ นะครับก็มีการประชุมกันแล้วก็ กิจกรรมต่างๆก็มาเจอโควิดในปี 2020 นะกิจกรรมต่างๆก็จะ พูดง่ายๆคือเราต้องคุยทางออนไลน์นะประชุมทางออนไลน์ นะครับ และจริงมันก็จะมี detail ว่าจริงๆเนี่ยคือเมื่อกี้ดูจากภาพการระบาดของโรคนี้ในอินโดไชน่าก็จะเห็นว่ามีการเคลื่อนย้ายจากสัตว์ประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งแล้วก็ผ่านประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งนะฮะแล้วดูเรื่องการระบาดวิทยาว่ามีการเชื้อระบาด ของเชื้อเนี่ยไปทั่วอย่างเงี้ยไปอย่างไร นะฮะพูดง่ายๆว่าโรคนี้มัน จะ โดดเดี่ยวอยู่หมายความว่า อยู่คนเดียวไม่ได้นะฮะมันต้องมีพันธมิตร นะครับมีพันธมิตรระหว่างประเทศ ว่าพวกนี้มันเป็น เชื้อที่มัน เช่น border คือผ่านเราชายแดนประเทศหนึ่งสู่ประเทศหนึ่งแล้วก็ผ่านประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งนะฮะ เวลาเราจะสู้กับโรคนี้ มันก็ต้องร่วมมือกันจับมือกัน นะครับ โดยที่มีพี่เลี้ยงใหญ่ก็คือเป็น OIE กับ FAO นะฮะที่จริงเขาบอกว่ามาตรการของที่ผมไปอ่านดูนะครับก็คือมีการประกอบ3ส่วน ก็คือเทคนิค นะฮะแล้วก็เป็นเรื่อง government policy เรื่องการประสานงานและการสนับสนุน นะก็คือต้องมี3องค์ประกอบนี้นะครับในการที่จะ ควบคุมโรคนี้ ให้สำเร็จได้นะครับเพราะอยากจะรีบข้ามนะคือเมื่อกี้ก็คือ1ก็คือเรื่องเทคนิคนะครับ ก็จะมีอันที่2ก็คือเรื่องการประสานงานและก็การสนับสนุน อันที่3ก็คือเรื่องและธรรมาภิบาลของ ที่บอกเมื่อกี้ นะครับ เมื่อกี้พูดถึงมี4 step นะครับในของ OIE แล้วก็เป็นของ CFMD ก็คือเมื่อกี้ Southeast Asia China และ FMD ครับ ต่อไปนโยบายของกรมปศุสัตว์นะครับที่แบบโพสต์ออกไป ก็คือประเทศไทยก็ยอมรับว่าประเทศว่า FMD เนี่ยเป็น endemic แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เป็น free zone นะฮะ ก็คือแถวภาคตะวันออก นะครับ และมาตรการของกรมปศุสัตว์เองเนี่ยเราก็ใช้วัคซีนและเรื่องการ control เรื่องการ movement นะครับ เป็นการ control โรค FMD หลัก นะครับที่สองก็คือมีการประสานงานของ CMED CFMD เป็น roadmap ปี2ก็คือประสานงานกับต่างประเทศ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราที่บอกเมื่อกี้นะคือพม่าลาวเขมรกัมพูชาเวียดนามจีนมาเลเซีย นะครับ แล้วก็ตอนนี้คือจะมี roadmap ของกรมปศุสัตว์เองนะครับ ในปี 2016 ถึง 2023 ในการที่ทำให้ area ประเทศ เราทั้งประเทศมันคงลำบากแต่ว่าจะเป็น area อย่างยกตัวอย่างในเขตของภาคตะวันออกเราจะเพิ่ม area ที่เป็น free FMD เนี่ยในเขตอื่น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ยังมีกลยุทธ์อยู่ 8 อย่างด้วยกันในการควบคุมโรคนะฮะก็คือ ด้วยไปคือเรื่อง 8 อย่างก็คือตามสไลด์นี้เลยนะ แล้วคือมาดูนิดนึงครับคือ พอดีเวลามันไล่มานะครับก็คือว่าเรื่อง OIE เขา recommend ว่า ระดับฟาร์มเนี่ย ควรทำอะไรบ้าง นะครับระดับฟาร์มก็มีแผนว่ามีการ อันแรกคือเรื่องการ control คนเข้าฟาร์ม นะครับที่สองคือมีการ quarantine สัตว์ที่ เอาเข้ามาใหม่ นะครับ อันที่สามมีการทำการล้างทำความสะอาด ฟาร์มนะครับแล้วก็ คอกต่างๆรถต่างๆเครื่องมือต่างๆให้เป็นประจำ นะครับมีการ report ก็คือว่ามีรายงานสัตว์ป่วย มีการติดตามต่างๆว่าสัตว์ป่วยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีการทำลายซาก อย่าง ดีนะครับมีการจัดการการ ซากสัตว์ต่างๆนะครับ อันนี้คือแบบธรรมดาเป็น routine นอกจากนี้นะครับก็ควรจะมี แผนภาพระวัง ถ้ามีการระบาดของเชื้อในฟาร์มนะครับก็มีอะไรบ้าง นะครับ ก็คือยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงนะครับ ตอนที่ตัวเองเรียนเข้างานใหม่ๆปี 2001 เนี่ยที่ดูทีวีเนี่ยประเทศ อังกฤษเนี่ยฮะมีการระบาดของ FMD เขาใช้มาตรการในการกำจัดนะครับก็คือกำจัด คือไม่ให้สัตว์ มีการ movement ออกพื้นที่แล้วรอบๆของ movement เนี่ย รอบๆสัตว์ที่รอบๆที่ พื้นที่ระบาดนะมีการทำวัคซีน แล้วก็ นะครับหลังจากที่โรคยุติลงนะฮะ สัตว์ที่ทำวัคซีนนี้เขาก็มีการ ทำลาย นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าทาง รัฐบาลต้องใช้เงินค่อนข้าง เยอะมากประมาณ 4,000 กว่าล้านยูโรนะครับ นี่คือในภาครัฐบาลแล้วก็มีภาค เอกชนเนี่ยก็ที่สูญเสียประมาณ 7.5 พันล้านยูโร พูดง่ายๆว่า cost disease ก็คือมูลค่าของโรคนี้ในการที่ จะ eradicate คือกำจัดโรคนี้ออกจากประเทศอังกฤษเนี่ยต้องใช้เงินรวมกันแล้วเนี่ยก็เกือบเป็นว่า คือ มันเป็น 10,000 กว่าล้านยูโร ถ้าเทียบเป็นเงินไทยกี่บาทนะครับ ดังนั้นการจัดการที่ยังตัว E recommend เนี่ยว่าถ้ามีเกิดการระบาดโรคแล้วทำอะไรบ้าง มันก็ค่อนข้างจะแตกต่าง เพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยกลยุทธ์ในการควบคุมโรคการระบาดของโรคเนี่ยมันก็จะต่างกัน เราไม่คงไม่มีเงินเป็นว่าหมื่นล้าน ยูโร มาชดเชยมาการจัดการการทำลายซาก เหมือนกับประเทศอังกฤษที่เขาทำสำเร็จมานะครับ อันนี้คือหมายว่าคือสไลด์ที่เขา recommend โดย OIE สไลด์เนี้ยมันก็ อาจจะทำในบ้านเราไม่ค่อนข้างลำบาก นะครับค่อนข้างลำบากนะครับ ที่บอกเมื่อกี้คือเรื่องการทำวัคซีนนะเขา recommend ว่าอย่างน้อยคือ 80% ของฝูง นะก็ใช้เวลาที่สั้นนะครับแล้วก็มี ตารางการทำวัคซีนแน่นอนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเจ้าเขา recommend ว่าฉีดเท่าไหร่อย่างว่าฉีด 2 ml per dose ก็ 2 ml per dose นะครับ ก็คงจบนี่คือเอกสารอ้างอิงที่ใช้ใน present นี้นะครับก็สามารถจะดูได้ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณคุณหมอบัณฑิตนวลศรีฉายนะครับ จากงานไวรัสวิทยาสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาตินะครับกรมปศุสัตว์นะครับ ท่านผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการทุกท่านนะครับ สามารถ คำถามได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ หรือว่าท่านที่สะดวกที่จะพิมพ์ในแชทนะครับ สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ปุ่มแชทอยู่ด้านมุมขวาของโปรแกรมนะครับ เรื่องโรคปากและเท้าเปื่อยนี่ก็เป็นถือว่าเป็นโรค endemic disease นะครับก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นในภูมิภาค ของเรานะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับงบประมาณในการป้องกันก็มากพอสมควรทุกปีเลยนะครับ ก็คงต้อง ต่อเนื่องในเรื่องของการควบคุมป้องกันนะครับ ทั้งเกษตรกรและก็สัตวแพทย์นะครับ ครับเรียนเชิญคำถามครับ ตอนนี้ในภาคของ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมครับ คุณหมอครับ
ครับ
จะต้องฉีดวัคซีนเนี่ยประมาณกี่ครั้งต่อปีครับ
ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยได้แนะนำว่าคือสองครั้งต่อปี ที่จริงเนี่ยวัคซีนตัวนี้จะเหมือนกับไอ้ โควิดนะครับก็คือ โชคดีกับมีการระบาดโควิดนะการให้การศึกษาเรื่องนี้ มันค่อนข้าง จะดีมากหมายความว่าวัคซีนเราใช้ วัคซีนเชื้อตาย นะครับ
ครับ
ก็ที่จริงคือ ฉีดไปแล้วมีการกระตุ้นซ้ำและ protect ได้ประมาณ 3-4 เดือน ซึ่งหมายความว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือว่า
ครับ
ภูมิคุ้มกันเนี่ยประมาณ 3-4 เดือน หลังทำวัคซีนถ้าปีหนึ่งมี 12 เดือนเนี่ยก็คือ ก็คือ3ครั้ง นะครับ
ครับ มีคำถามเพิ่มเติมนะครับอยู่ใน ช่องแชทนะครับมีแนวทางใหม่ๆเพิ่มเติมในการป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยหรือไม่คะ นะครับเพราะแนวโน้มที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่มีลดลงเลยครับ
ครับก็คือตอนนี้ก็เราที่พยายามโชว์ให้เห็นนะครับว่าไอ้โรคนี้มันที่ไปที่มาอย่างไร คือเพราะว่าต้นน้ำอยู่ปลายน้ำคือพูดง่ายๆว่า ยังมีการ movement ของสัตว์นะฮะประเทศที่ผมได้เห็นไอ้แผนภาพการ movement เนี้ย ครั้งแรกในตอนที่มีการ ทางเจ้าที่ OIE จากประเทศจีนเนี่ยก็มีการ tracking การ movement ว่าทำไมประเทศ จีนเนี่ยถึงมีการระบาดของเชื้อ FMD แล้วมันเหมือนกับ ในอาเซียนในประเทศเราเลยเขาก็เลยมีการ tracking การเคลื่อนย้ายสัตว์นะว่ามันมาอย่างไร ที่จริงมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับใน detail ของที่ OIE เขา present ไว้ นะครับอันนี้ก็หมอบอกพยายามจะชี้ประเด็นนี้ว่า
ครับ
เนี่ยถ้าตราบใดที่มีการเคลื่อนย้ายสัตว์แบบที่เห็นในภาพเนี่ย มันค่อนข้างจะการยาก เพราะว่าจะสังเกตได้ว่าเชื้อไวรัสตัวนี้มีการระบาดในฟาร์ม มันก็เหมือนระเบิด ปรมาณูลูกหนึ่งของเชื้อเนี่ยที่มันสามารถกระจายไปได้ไกลนะครับเพราะตัวเชื้อเองนะ กระจายไปไกลมาก ดังนั้นสิ่งที่เราควรระวังเนี่ยก็คือเรื่อง biosafety biosecurity นะคือเคยคุยกับประเทศเพื่อนที่เวียดนามนะฮะพูดง่ายๆระหว่างเรื่องมีฟาร์มหมูกับฟาร์ม กับโคการเลี้ยงโค มันจะเหมือนบ้านเราคือว่ามีฟาร์มหมูอยู่ แล้วก็มีการเลี้ยงโค นะหากินรอบๆฟาร์มหมู นะครับ ก็ปรากฏว่า ในโคเนี่ยเราก็เจอ serotype A ส่วนในหมูก็ serotype O คือก็ต่างคนต่างอยู่ คือพูดง่ายๆว่านี่ ตอบยังไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่นะคือถ้าตอบไม่ตรงประเด็นคือว่าก็คือต้อง พูดง่ายๆว่าถ้าเหมือน
ครับ
ต้องปิดบ้านตัวเองอ่ะ เหมือนกับว่าไอ้โควิดระบาดต้องอยู่บ้านแล้วก็เฝ้าระวังออกบ้านก็ต้อง
ครับ
ปิดมาส
ครับ
ล้างมือบ่อยๆ
ครับ
นะครับประมาณ
ก็ต้องเน้นเรื่องของ biosecurity นะครับแล้วก็การเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับ
หมายว่าในดอกบ้านเราเอง
animal movement ใช่ไหมครับเพราะว่าคือตราบใดที่การเคลื่อนย้ายสัตว์ที่ไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดโรคอยู่ต่อเนื่องเนาะนะครับมีคำถามเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับ
ครับ
เรื่องของ ช่วงไหนที่เกิดขึ้นมากที่สุดครับ ช่วงไหนที่มีการระบาดมากที่สุดนะครับควรระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับ คำถามที่1นะครับ
ก็
คำถามต่อมาเรื่องของระดับภูมิคุ้มกันหรือว่าประสิทธิภาพวัคซีนในภาคสนามนะครับมีการศึกษาหรือไม่นะครับ บางฟาร์มนะบางพื้นที่ทำวัคซีนทุก3เดือนนะครับทำไมถึงยังเป็นอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็บางทีก็ทำวัคซีนไปผ่านไปแค่2เดือนเองนะครับก็โรคก็เกิดขึ้นแล้วในฟาร์มนะครับในตัวที่ทำวัคซีนซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในแพะแกะครับก็ควรจะต้องฉีดกี่ครั้งต่อปีครับ หลายคำถามเลยนะครับ พี่หมอบัณฑิตเห็นคำถามอยู่ในช่องแชทใช่ไหมครับครับรบกวนเลยครับครับอีกใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับครับ
ครับ เอา ที่คำถามแรกนะครับ ก็คือทาง OIE เนี่ยเขาศึกษาเรื่อง FMD เนี่ยในภูมิภาคทั้งหมดเนี่ย มันจะเหมือนกันนะคือตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา คือที่จริงเขาแสดงกราฟแบบว่าเป็น ช่วงที่พีคที่สุดของโรค FMD ในภูมิภาคนี้ นะครับ ดังนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาโฟกัสการทำวัคซีนนะครับก็ ควรจะระวังในช่วงนี้ว่าวัคซีนเนี่ยควรจะแน่นนะครับ คืออย่างน้อยให้ทำคือ 80% ของฝูง นะครับ ส่วนในเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ย คือในทางกรมปศุสัตว์เองเนี่ยเขามีการ ทดสอบวัคซีนเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับคือ ทดสอบวัคซีนในห้องปฏิบัติการหรือหน่วยการผลิต วัคซีน อีกอันหนึ่งคือการมอนิเตอร์ ประสิทธิภาพวัคซีนในพื้นที่สนามหรือในฟาร์ม เนี่ยตัวเลข2ตัวเลขเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะแล้วอยากให้นิดนึงคือต้องทำเข้าใจนี้อยู่ว่าวัคซีนที่เราใช้อยู่เป็นวัคซีนเชื้อตายก็เหมือนที่เราคุยเรื่อง วัคซีนโควิด นะคือที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้วัคซีนเนี่ยมันไม่สามารถป้องกันการป่วยได้ แต่ว่ามันสามารถป้องกันอัตราการตาย นะครับอันนี้คืออยากให้ทุกคนประเด็นตรงนี้นะว่า
ครับ
ไอ้วัคซีนเราใช้อยู่เป็นเชื้อตายดังนั้นเนี่ย มันไม่มีการเลียนแบบ การติดเชื้อทางธรรมชาติ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่า คือสรุปนะครับก็คือว่า ยังไงสัตว์เนี่ยไม่ตายแต่ป่วย นะครับแสดงว่ามันบ่งบอกว่าเชื้อเข้าในฟาร์มได้ นะครับวัคซีนคือ protect ได้แค่นี้ นะครับ
อืมครับ
คือเหมือนกับโควิด
ครับ
นะครับ เหมือนกับซีโนแวค
ครับ
นะคือเป็นเชื้อตายเหมือนกัน
คือตอนนี้เชื่อว่า ทุกคนในประเทศนี้นะครับทั่วโลกเลยนะครับคงเข้าใจเรื่องของระดับภูมิคุ้มกันได้ดีแล้วก็เข้าใจคำว่าเรื่องของเชื้อเป็นเชื้อตายนะครับอันนี้ก็เทียบเคียงมาว่าจาก เรื่องของโควิดใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็เทียบเคียงกับ FMD มันคือใช้วัคซีนเชื้อตายนะครับแล้วก็ มันก็คงป้องกันได้ระดับหนึ่งว่าอาจจะติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการหรือว่าแสดงอาการลดลงนะครับ ก็ คำถามของทุกท่านนะครับก็ ไม่ทราบว่าตอบครบแล้วนะครับเอามีเรื่องของการทำวัคซีนปากและเท้าเปื่อยในช่วง lumpy skin ระบาดทำได้หรือไม่คะอันนี้น่าจะเป็นข้อที่สนใจมากๆนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยกรมปศุสัตว์ก็มีนโยบายทำ FMD ในรอบมิถุนายนนะครับจะ สามารถที่จะทำได้หรือเปล่าในช่วง lumpy skin นะครับ ครับ ในช่องแชทตรงนี้ยังเปิดไว้อยู่ตลอดนะครับเดี๋ยวก็จะรบกวนพี่หมอบัณฑิตนะครับเนื่องจากว่าหมดเวลาแล้วก็อยากจะรบกวนพี่หมอตอบในช่องแชทต่อไปได้เลยนะครับ
ครับ
หรือว่าท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้จากในสไลด์นะครับอีเมลของคุณหมอบัณฑิตนะครับแล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับ ในโอกาสนี้ก็ขอบพระคุณคุณหมอบัณฑิตนะครับดวงศรีฉายนะครับจาก กลุ่มไวรัสวิทยานะครับท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มไวรัสวิทยาด้วยนะครับแล้วก็เป็นอยู่ในสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติกรมปศุสัตว์ครับผมครับขอบพระคุณครับครับ
ครับ